ก็สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อาจารย์ก็ มา เล่าให้ฟังนะครับใน เรื่อง การใช้แอป หรือการใช้เว็บนะครับที่ อาจารย์ได้นำเสนอไปนะครับ ก็คือเว็บหมอดู .com นะครับ ซึ่งก็ถ้าใครสนใจนะครับในเรื่องของการพยากรณ์ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ เข้ามาสู่ระบบของเรานะครับ ระบบของเราเรียกว่าถูกมากนะครับ ถ้า จะว่าไปแล้วนะครับ ที่เป็นระบบที่ถูกอย่างมากมายเลยนะครับ ราคา เป็นกันเองนะครับ ก็ สามารถเข้าไปที่นะครับหมอดู .com นะครับ ก็ จะขึ้นว่า <coughs> ที่ปรึกษาดวงนะครับ ท่านสามารถจะเลือกนะครับนักพยากรณ์นะครับ ตอนนี้มีทั้งหมด 15 ท่านนะครับ แล้วก็ชุดนี้ก็จะเติบโตขึ้นทุกวันนะครับ แล้วก็บางท่านช่วงนี้นะครับ อาจจะติดภารกิจนะครับ ยังไม่ได้ให้บริการนะครับ แต่ว่า มี 10 ท่านแรกนะครับ ที่กดเข้าไปแล้วก็จะเจอนะครับ อย่างเช่นนะครับ อันนี้แนะนำนะครับทีมงานนะครับ ท่านแรกก็คืออาจารย์ยติสาลิมอุดมพรนะครับ ก็ เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับในหลาย ๆ ด้านนะครับ ศึกษาศาสตร์ต่างๆ ผมว่าตอนนี้น่าจะ 20 ศาสตร์ขึ้นแล้วนะครับ เกือบจะ 30 ศาสตร์แล้วนะครับ ตอนนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องเลขศาสตร์นะครับ แล้วก็ดูวิเคราะห์เลขบัตรประชาชนเบอร์โทรศัพท์นะครับเรื่องของเลขศาสตร์เลข 7 ตัว 9 ฐาน 4 ฐานไพ่ต่างๆนะครับ อาจารย์ยติสาเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญมากเลยนะครับ ในตรงนี้นะครับ อาจารย์ก็ไป นั่ง ดูกับท่านเหมือนกันนะครับ มีความแม่นยำสูงเลยนะครับ <coughs> ตรงนี้ก็แนะนำเลยนะฮะ ในการจองนะครับ จองคิวนะครับ เวลาจองคิวเนี่ยก็ให้เราไปที่นะครับ วันที่เราจะจองนะครับ อย่างเช่น สมมติว่าผมจะจองดูกับอาจารย์ยติสา พรุ่งนี้นะครับ ก็ไปดูนะครับว่า สมมุติว่าผมว่างตอนช่วง บ่าย 2:30นะครับ ก็กดเข้าไปตรงนี้นะครับ และอย่าลืมนะครับ ก็ กด continue นะครับ แล้วเราก็ใส่ชื่อใส่นามสกุลนะครับ ใส่ชื่อนะครับ อาจารย์เกียรติคุณ แล้วก็ท่านก็ใส่อีเมลของท่านไปนะครับ เสร็จแล้วก็อย่าลืมใส่เบอร์โทรนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราใส่เบอร์โทรไปเนี่ย จะมี SMS ไปถึงท่านเลยนะครับ แล้วก็จะมี ลิงก์นะครับ เวลาท่านจะพบกับ นักพยากรณ์นะครับ ท่านก็กดลิงก์จากมือถือท่านเลยนะครับ ในเวลาที่ท่านจองนั้นนะครับ สมมติผมจองณเวลา 19 นะณเวลา 14.30 วันที่ 19 คือพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ไปนะครับ ก็พยายามนะครับ เวลาที่กรอกครับ พยายามกรอกให้ถูกต้องนะครับ เพราะว่าถ้ากรอกผิด SMS จะไม่ได้เข้าไป ในระบบของท่านนะครับ เดี๋ยวจะหาไม่เจอนะครับ จะหาไม่เจอจะเสียสิทธิ์นะครับ เพราะว่าอาจารย์ทุกท่านก็จะนั่งรอพยากรณ์ให้ท่านอยู่นะครับ เพราะว่าพอท่านสั่งปุ๊บนี่SMS ก็จะส่งไปถึงท่านนะครับ พอคลิกเสร็จนะครับ ตรงนี้ก็จะเข้าไปสู่หน้าของการยืนยันนะครับ ว่าท่านได้สั่งซื้อนะครับ การพยากรณ์นะครับ อันนี้นะครับ ก็อย่าลืมใส่ Line ID ไปนะครับเนี่ย Line ไป แล้วก็ตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบต่างๆ แล้วก็กดสั่งซื้อเลยนะ ถ้าสั่งซื้อปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็ท่านต้องเตรียมโอนตังนะครับ ภายในครึ่งชั่วโมงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวระบบก็จะตัดนะครับ ก็อันนี้ก็สมมุติว่าคลิกไปแล้วนะครับ ในตรงนี้นะก็เป็นคำสั่งออกมาว่าเป็นการสั่งซื้อ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับว่าเวลาที่ มี SMS ไปนะครับ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ SMS ไป SMS ไปถึงท่านนะครับ ก็ลักษณะก็ นะฮะ SMS ไปก็เหมือน SMS ทั่วๆไปนะครับ ที่บอกว่าท่านได้ นัดดูดวงนะครับ กับอาจารย์ ท่านนั้นท่านนี้นะครับ แล้ว SMS ก็จะบอกว่าจะต้องไปเจอนะครับ ท่านต่างๆเมื่อไหร่นะครับ นี่นะครับตรงนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่นัดดูดวงกับอาจารย์เกียรติคุณนะครับ ก็เนี่ยพอถึงเวลานะครับเวลานัดหมายก็ให้กดลงไปตรงนี้นะครับ ก็ขอให้ในส่วนนี้นะครับก็คือ โทรศัพท์ที่มีไลน์นะโทรศัพท์ที่เชื่อมไลน์ไว้พอกดตึ้งนิดเดียวนะครับ ในเวลาที่กำหนดนั้นนะครับ อาจารย์ทุกท่านก็นั่งรอท่านอยู่ที่จะพยากรณ์ให้ท่านนะครับ หรือว่าอันนี้นะครับเป็นเนี่ย อันนี้ก็จองคิวไปคิวหนึ่งนะครับ 13.30 ถึงเวลาปุ๊บก็กดเข้าไปนะฮะ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ท่านสามารถที่จะเข้าไปพบนักพยากรณ์ที่ท่านเลือกได้นะครับ เป็นบริการที่เราเองพยายามนะครับ ที่จะทำรูปแบบต่างๆนะครับ ให้เหมาะ สมกับยุคเหมาะสมกับสถานการณ์นะครับ ซึ่งระบบนี้ถือว่าเป็นระบบที่ดีมากนะครับ ในการที่สามารถที่จะเข้า พบนะครับนักพยากรณ์ได้ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนนะครับ ในโลกนี้เลยก็ได้นะครับ แต่จริงๆ ตอนนี้ผมเอาประเทศไทยก่อนนะครับ ท่านสามารถที่จะเข้าถึงได้ง่าย แล้วก็ราคาขนาดนี้ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ อย่างอาจารย์อายติสาเนี่ยท่านดูครั้งละ 1,000 นะครับ ผมเองก็ครั้งละ 1,000 เหมือนกันนะครับ ก็ราคาก็ ลงมาเยอะมากเลยนะครับ อันนี้นะครับก็ถ้าจะเลือกผมก็กดอาจารย์เกียรติคุณนะครับ แล้วก็เข้ามา โปรไฟล์ไม่ได้เขียนไว้เยอะนะครับ จริงๆอาจจะยาวเป็นหน้าสองหน้าเลยนะครับ เอาสั้นๆก็พอนะครับ ถ้าใครสนใจก็เข้ามากดเลือกนะครับ ว่าว่างวันไหนเจอกันอะไรเงี้ยนะครับ ตรงนี้นะครับ คิว แล้วก็กด continue อย่าลืมกด continue นะครับ แล้วก็มาใส่ชื่อใส่นามสกุล ใส่หมายเลขโทรศัพท์ที่ให้เราส่ง SMS ไปให้แล้วก็กด confirm แค่นี้เองนะครับ แล้วก็ พอถึงเวลาอีกหน้าหนึ่งก็ เป็นการยืนยันนะครับว่าท่านได้สั่งซื้อนะครับ เสร็จแล้วก็อย่าลืมนะครับโอนเงินภายในครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วท่านก็จะได้คิวในการเจอโหราจารย์นั้นๆนะครับ ซึ่งในตรงนี้เราก็จะพัฒนาระบบให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ตอนนี้สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งที่ ทีมงานนะครับได้ใส่ลงไปนะครับในเว็บก็คือว่า ถ้านะครับท่านอยากดู ดวงแบบตอนนี้อยากดูแล้วมีอาจารย์ท่านไหนว่างบ้างนะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับว่าณตอนนี้นะครับ 22 นาฬิกาเนี่ย จะถึงแล้วนะครับ มีอาจารย์ท่านไหนว่างบ้างนะครับ เราก็เลือกไปนะครับ สมมติว่าเราอยากดูนะครับ 22 ถึง 23 นาฬิกามีอาจารย์ท่านไหนนั่งพยากรณ์นะครับ ตอนนี้ก็ มีหลายท่านนะครับ แล้วก็ ลองกดตรงนี้ว่า โหราพยากรณ์อาจารย์นะครับ อาจารย์อิสรีอยู่หรือเปล่าเนี่ย นี่นะครับท่านสามารถจอง ดูดวงกับอาจารย์อิสรีได้นะครับ อาจารย์อิสรีก็จะดูดวงนะครับสำหรับวันนี้ถึง 6 ทุ่มเลยนะครับ หรือว่า จะดูดวงกับ อาจารย์ยติสานะครับ ลองดูสิครับว่ามีไหม อาจารย์ยติสาลงเวรไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในวันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจะอยู่กับอาจารย์ยติสาทันทีวันนี้ไม่ได้นะครับ ต้องดูกับท่านอื่นนะครับ หรือว่าจะดูกับอาจารย์ณัฐกนันท์นะครับณัฐกนนท์เนี่ย ดูสิฮะท่านอยู่ไหม ก็ไม่อยู่เหมือนกันนะครับ ก็ตอนนี้ก็ จะเหลือเป็นบางท่านนะครับอาจจะเหลือสมมติผมอยู่ไหมนะครับ เช็คดู วันนี้ก็มีคิวนะครับ มีเปิดคิวไว้นะครับเนี่ยนะครับ 4 ทุ่มนะครับ 4 ทุ่มครึ่ง 5 ทุ่ม 5 ทุ่มครึ่งแบบนี้นะครับ ท่านสามารถที่จะเข้ามาจองคิวได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นบริการใหม่นะครับ ที่ท่านอยากดูดวงด่วนนะครับ เราก็มี Fast Track ให้นะครับ ส่วนช่องต่างๆ นี้ก็ไว้ท่านจองคิวนะครับ ท่านก็มาดูสำหรับลูกดวง เราก็มีการ สามารถที่จะเข้าไปดูใน ส่งอีเมลไปนะ ให้สามารถท่านเข้ามาดูว่าท่านมีนัดกับนักพยากรณ์ท่านไหนเวลาอะไรนะครับ ซึ่งท่านก็ใส่อีเมลของท่านตรงนี้นะครับ แต่ว่าขอให้เป็นอีเมลที่ตรงกันกับส่ง จองดูดวงกับเรานะครับ เพราะว่าถ้าคนละอีเมลแล้วมันก็จะหากันไม่เจอนะครับตรงนี้นะก็อย่าลืมนะครับมา ใครสนใจนะครับ สามารถที่จะมาดูดวงกับเรานะครับ เราเปิด จองได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ ตอนนี้อาจารย์แต่ละท่านก็ได้ให้ตารางมาแล้วนะครับ ว่าจะทำงานตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่นะครับ บางท่านก็ถึงเย็น บางท่านก็ถึง 6 ทุ่มนะในอนาคตอาจจะมีคนขยันนะครับ อาจจะดู หลังเที่ยงคืนก็ได้อย่างเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูคิวกันนะครับ อาจารย์ท่านต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญหลาย ๆ ด้านเลยนะครับอย่างเช่น อาจารย์สร้อยแสนสุขนะครับ ก็เป็นนักโหราเลขศาสตร์นะครับ เชี่ยวชาญด้านเลข7ตัวแบบนี้นะครับ ก็เราก็มาสามารถมาดูนะครับศาสตร์ที่ใช้พยากรณ์ แล้วก็ศาสตร์ที่ท่านศึกษานะครับ นุชเราจะดูดวงในวันพฤหัสที่จะถึงนี้เราก็จองไปนะฮะนี่ แล้วก็ดูคิวว่างเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็กดจองนะครับ กดจองแล้วก็อย่าลืมนะครับ กด continue แล้วก็ใส่ข้อมูลเข้าไปใส่วัน ชื่อนะครับ นามสกุลอีเมลนะครับ แล้วก็ เบอร์โทรศัพท์นะครับสี่ข้อมูลนี้อย่าลืมนะครับ เพราะว่า อีเมลเราก็จะมีลิงก์ส่งไปที่อีเมลของท่านนะครับ เบอร์โทรศัพท์เราก็จะมี SMS ส่งไปเลยนะครับ พอถึงเวลา นัดหมายปุ๊บนะครับ อย่างเช่นสมมุติว่านัดกับอาจารย์สร้อยแสนสุขนะครับ เวลา วันที่ 22 กันยานะครับ เวลา 20.30 พอปุ๊บเนี่ย จะมี SMS ไปให้ท่านเลยนะครับ ซึ่งสะดวกมากมายนะครับกับระบบนี้นะครับ สามารถที่จะใช้สิ่งต่างๆได้ ง่ายดายนะครับ เพียงท่านอยู่ในมือถือของท่านนะครับ ปลายนิ้วของท่านสามารถเลือกนักพยากรณ์นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ได้พบนักพยากรณ์นะครับ ตัวเป็นๆเราคุยกันแบบนี้เลยนะครับ อยู่ที่ไหนนะครับท่านสามารถที่จะมาคุยกับทีมนักพยากรณ์ได้ทุกคนนะครับ เวลาที่ท่านจองเข้ามานะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่เชียงใหม่ท่านอยู่ภูเก็ตนะครับ ท่านอยู่ขอนแก่นนะครับ ทุกภาคทุกส่วนสามารถที่จะมาจองได้หรือว่าท่านอยู่ต่างประเทศเราก็ยินดีนะครับ เพราะว่าตอนนี้ระบบเราเนี่ยจริงๆแล้ว วางไว้สามารถที่จะโทรไลน์จากต่างประเทศได้เลยนะครับถ้าท่านใส่เบอร์โทรศัพท์ที่ต่างประเทศอันนั้นเราก็จะยิงSMS ไปถึงต่างประเทศอันนั้นได้เลยนะแต่ว่าเพียงแต่ว่าท่านต้องมีระบบที่โอนเงินเข้ามาในประเทศไทยให้นะครับเพราะว่าในอนาคตเดี๋ยวเราก็จะมีระบบ การตัดบัตร เครดิตอะไรต่างๆนะครับก็อันนี้ก็เป็นการเปิดตัวนะครับในเรื่องของ การใช้เว็บ หมอดู .com นะครับหมอดู .com เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่นะครับ เว็บของเรานะครับที่ปรึกษาด้านดวงชะตานะครับเพราะว่าเราเองนะครับ จะ ยืนนะครับในเรื่องของเข็มมุ่งเป้าหมายของเราก็คือจะเป็นผู้นำทางด้าน IT เป็นผู้นำด้านการให้บริการปรึกษาด้านดวงชะตานะครับเป็นที่หนึ่งของประเทศนะครับภายในปี 2566 นะครับแล้วพบกันนะครับในวันหลังนะครับอาจารย์ก็จะมีเรื่องมาคุยกับทุกท่านอีกสวัสดีครับ